ครับเราจะดูข้อสอบ PAT สองนะครับในส่วนของวิชาเคมีนะครับข้อที่หกสิบเอ็ดครับหนูลองเปิดไปดูโจทย์ข้อที่หกสิบเอ็ดพร้อมๆพี่สิครับ หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดโจทย์เขาบอกว่านะครับ เอช ซี เอ็น นะฮะเป็นกรดอ่อนนะครับมีค่า เค เอ ให้มาห้าคูณสิบกำลังลบสิบนะครับ นะสาหร่ายกรด เอช ซี เอ็น จำนวน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า โมลในน้ำห้าร้อยมิลลิลิตรนะฮะมีการแตกตัวและเกิดสมดุลของกรดอ่อนตามสมการนะครับให้สมการมานะ นะเขาถามว่าในขณะที่กำลังสมดุล แปลกๆไว้ใช้ศัพท์ในขณะที่กำลังสมดุลเออเออเอาเอาโอเคเอากับเขาหน่อยเติมเกลือ เค ซี เอ็น นะครับลงไป ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า โมลนะฮะจะได้สาหร่ายที่มี pH เท่าไหร่ นะครับ อ่านโจทย์เสร็จปั๊บมันต้องตีโจทย์ให้แตกครับตีไม่แตกก็หัวแตกนั่นแหละครับนะฮะต้องตีโจทย์ให้แตกนะครับสรุปมันคือกรดอ่อน แล้วก็สุดท้ายเติมเกลือของกรดอ่อนนั้นลงไปกรดอ่อนที่ว่านั้นคือ เอช ซี เอ็น ครับ นะฮะแล้วก็เติมเกลือของกรดอ่อนนั้นลงไปก็คือ เค ซี เอ็น คู่นี้ผสมกันปั๊บมันจะเป็น buffer ครับ นะฮะ buffer buffer ที่ได้มาจากกรดอ่อน นะบวกกับเกลือของมันครับ โอเคนะ นะครับมันเป็น buffer กรดนะฮะเวลาเป็น buffer พอหนูได้รายละเอียดเกี่ยวกับ buffer ปั๊บหนูจะคำนวณหา pH หนูต้องใช้ความรู้เรื่องของ buffer นั่นแหละครับ ถ้ามันเป็น buffer ที่ได้จากกรดอ่อนผสมกับเกลือของกรดอ่อนนั้นนะครับเรามีสูตรในการคำนวณหาความข้น H บวกในสาหร่าย buffer ครับ โอเคนะครับสูตรพี่สมมุตินะฮะพี่ตีต่างเอาเลยล่ะครับว่าหนูจะต้องรู้อะนะว่าความข้น H บวกในสาหร่าย buffer นะฮะกรดเนี่ยจะเท่ากับค่า เค เอ ของกรดอ่อนคูณความข้นของกรดครับแล้วหารด้วยความข้นของเกลือ โดยความข้นของกรดกับความข้นของเกลือต้องเป็นความเข้มข้นในสาหร่ายหลังผสมนะครับ ต้องเป็นความข้นตอนในตอนที่มันผสมกันเป็นสาหร่าย buffer แล้วนะฮะ โอเคไหมครับซึ่งมันมีความจริงที่ทำให้ง่ายกว่านั้นอีกครับกรดกับเกลือเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในปริมาตรเดียวกัน อัตราส่วนความข้นกรดต่อความข้นเกลือเนี่ยหนูสามารถแทนด้วยอัตราส่วน โมลกรดต่อโมลเกลือได้เลยฮะ ง่ายขึ้นเยอะ นะครับ นะอัตราส่วนความข้นกรดต่อความข้นเกลือนะฮะสามารถแทนด้วยอัตราส่วนของโมลกรดต่อโมลเกลือได้เลยนะครับทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้เพราะมันอยู่ในปริมาตรเดียวกันครับ V เดียวกัน นะมันอยู่ในปริมาตรเดียวกันเพราะฉะนั้นพี่ก็เริ่มเลยครับเริ่มขบวนการในการทำ เพื่อให้ได้มาซึ่งคำตอบ นะ เค เอ เค เอ ของกรด เอช ซี เอ็น ห้าคูณสิบกำลังลบสิบครับเทอมนี้ห้าคูณสิบกำลังลบสิบก็ว่ากันไปนะครับเทอมด้วยแทนด้วยเทอมหลังนะโมลกรดมันจะอยู่ในปริมาตรเท่าไหร่พี่ไม่สนนะครับสุดท้ายกรดกับเกลืออยู่ในปริมาตรเดียวกัน โมลกรดมีกรด เอช ซี เอ็น อยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ห้า โมล โมลเกลือ นะเกลือก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า โมลเช่นกันนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า โมลเช่นกันแฮ่ get ไหมครับ นะฮะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า โมลเช่นกัน อือหืออะไรมันจะเนียนขนาดนั้นครับ อืมตัดตัดฮะ ความข้น H บวกเท่ากับเท่านี้ครับห้าคูณสิบกำลังลบสิบถ้าความข้น H บวกเป็นห้าคูณสิบกำลังลบสิบจบแล้วครับ pH กันครับ pH เท่ากับลบล็อกของความข้น H บวกครับนะก็คือลบล็อกของห้าแล้วคูณด้วยสิบกำลังลบสิบครับ หนูกระจายเองนะกระจายเองแล้วลองเคลียร์ดูนิดหนึ่งนะครับพอกระจายแล้วเคลียร์เสร็จปั๊บมันจะกลายเป็นสิบฮะแล้วลบด้วยล็อกห้า นะครับสิบแล้วลบด้วยล็อกห้าล็อกห้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่เทอมนี้รู้สึกเขากำหนดให้มามั้งล็อกห้ามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด นะฮะโดยประมาณ นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด สิบลบ ศูนย์จุดเจ็ด เทอมนี้จะออกมาเท่าไหร่ครับก็คือ เก้าจุดสาม ฮะ จบแล้วครับ มันจบแล้วนะครับ นะฮะ เก้าจุดสาม เป็น เก้าจุดสาม choice ไหน choice สี่ไงฮะใช่ไหม choice สี่คือ เก้าจุดสาม ถูกต้องแม่นแล้วนะฮะแม่นแล้วนะเรื่องล็อกอย่าให้มีปัญหานะครับ อย่าให้มีปัญหานะครับเรื่องการ take log เข้าไป take ลบ log ความข้น H บวกได้ค่า pH อย่าให้มันมีปัญหานะฮะนะกลับไปทวนคณิตศาสตร์ดีๆนะครับโยนให้คณิตศาสตร์อีกแล้วครับเคมีไม่รับครับ โอเคนะฮะ ไว้ไปเรียนในคอร์สแล้วกันเบ็ดเสร็จหกสิบเอ็ดพี่เคเฉลยข้อที่ สี่ครับขอผ่านฮะ